ตัวนี้นะคะนับเป็นไอเทมเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะเอาใจคนที่ชอบตีขนมปังมากๆเลยคือทำขนมปังเป็น main อย่างเดียวแต่ไม่อยากลงทุนสูงนะคะก็จะมีเครื่องตีขนมปังแบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะคะในแบรนด์คาสิโก้ออกมาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นคาสิโก้รุ่น SW สามห้าห้าสาม โถใหญ่มากเลยค่ะ ห้าจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างและเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มต้นจาก body เครื่องก่อนเลยนะคะยังคงมีความเป็นคาสิโก้ทั้งรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็จุกยางข้างใต้เหมือนเดิมนะคะอันนี้แน่นมากเลยแน่นกว่าตัวอื่นๆเลยคือไม่ขยื่นไปไหนเลยค่ะหน้าจอเป็นดิจิตอลนะคะมีตัวเลขด้วยในปุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีแค่ปุ่มเปิดปิดนะคะกับปุ่มตั้งเวลาค่ะเราแค่กดเปิดทำงานได้เลยอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็กดปิดค่ะ ส่วนปุ่มตั้งเวลาก็กดเพื่อมีไว้เลือกการตั้งเวลาของเครื่องค่ะว่าจะเอากี่นาทีพอครบเวลาปุ๊บนะคะเขาก็จะหยุดเองอัตโนมัติเลยค่ะตัวนี้ก็สะดวกสบายไม่ต้องมานั่งจับเวลากันนะคะปุ่มมีแค่สองปุ่มนี้ใช้ง่ายๆเลยนะคะส่วนตัว body อย่างที่บอกก็คือ ห้าจุดห้า ลิตรใหญ่มากค่ะตีขนมปังได้น่าจะโลกว่าสองโลได้สบายเลยนะคะ มีฝาครอบกันกระเด็นนะคะใส่ส่วนผสมแกะบนได้สองชิ้นอย่างนี้นะคะ อ่า มาดูกันค่ะข้างในก็จะเป็นหัว ตีเหมือนตีขนมปังทั่วไปปกติแล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นมานะคะคือหัวตีแบบนี้ค่ะเป็นหัวตีไข่นะคะตีแป้งได้นะคะแต่น่าจะเป็นการตีแป้งแบบที่น้ำหนักไม่สูงมากนะคะเค้กตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ลงไปแล้วก็ ทำงานได้ตามปกตินะคะหมุนเปิดเครื่อง เขาก็จะหมุน แบบเหมือนตีเค้กได้เลยนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่เน้นทำขนมปังแล้วเอาตัวนี้ไว้ตีครีมนะคะวิปปิ้งครีมสำหรับทำไส้ขนมปังอย่างครีมฮอนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวลองประกอบตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปตีขนมปังนะคะกันเลยนะคะวันนี้จะลองตีสูตรเล็กๆดูก่อนนะคะว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากขนมปังจืดค่ะก็ดูฟิล์มนะคะก็ขึ้นฟิล์มได้ตามปกติเลยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะใช้เครื่องตีขนมปังนะคะสำหรับในบ้านหรือทำขายเล็กๆน้อยๆนะคะราคาย่อมเยามากค่ะอยู่ประมาณแค่ สามพัน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะตัวนี้